ต่อค่ะพูดถึงอย่างค่ะวันธรรมดา
ครับ
challenge ค่ะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ได้ทำกับทางทททครับผมก็ดีใจมากที่ได้รับเกียรติครับมาเป็นกระบอกเสียงในในแคมเปญที่ชื่อว่าวันธรรมดา Challenge นะครับผมก็เป็นการเออเขาเรียกว่าอะไรเชิญชวนให้คนเที่ยววันธรรมดามากขึ้นผ่านผ่านกิมมิคที่ทททได้จัดขึ้นแล้วก็รวมถึงมีเอ่อของรางวัลที่แบบดีๆทั้งนั้นเลยครับ
เรียกว่าไปเที่ยวได้ได้ของด้วย
ใช่คือหมายถึงว่าเอ่อในในมุมมองผมผมรู้สึกว่ามันคือการการไม่ไม่ไม่ไปรวมตัวกันในวันหยุดนะครับแบบกระจายกันมากขึ้นแล้วก็กระจายรายได้ให้กับให้กับคนพื้นที่ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเราเราเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ว่าวันธรรมดาคนที่เขาเป็นคนพื้นที่เขาอาจจะขายของได้แทบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อะฮะ เรียกว่าครั้งนี้ได้โชคด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งทองยังไงบ้างครับ
ใช่ มีทั้งตั๋วเครื่องบินทองประกันอะไรต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาสมัครกันฮะ
อะฮะ
มันก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วันธรรมดา challenge เป็นภาษาไทยเลย
อา
แล้วก็ ดอท คอม ง่ายมาก
อะฮะอะตัวเราเองบ้างวันเกิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะแฟนๆทำโปรเจกต์
มีโปรเจกต์ต่างๆต่อม่องต่อมองต่อมองตรง
ตางๆให้อะฮะเป็นไง
ต่อมอง
เห็นเห็นตะเวนแบบว่าตะเวนถ่ายรูปเยอะมาก
บ้าง
เออ
ๆ ใช่ครับ ก็ตะเวนตะเวนดูโปรเจกต์ที่แฟนๆ ตั้งใจทำให้ครับ ก็ปลื้มใจดีใจมากครับ
รู้สึกไงบ้างตะลึงไหมหลายที่เลยหลายจุด
ใช่ คือจริงๆมันมันวันวันเกิดมันคือวันวาเลนไทน์แต่ว่าจริงๆโปรเจกต์มันไล่ตั้งแต่ประมาณมาบุญครองครับ ตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์แล้วก็ค่อยๆไล่ห้างมา จนจนมาจบตรงพารากอน แล้วก็ยาวจนถึงรู้สึกจะวันที่ยี่สิบฮะ
เราเช็คแบบตามไปครบทุกจุดเลยไหมคะ
ทุกทุกจุดฮะแต่ว่ามีตุกตุกที่โกงนิดนึงคือหาไม่เจอ
เออ
ก็เลยโทรไปหาเขาว่าพี่มาหาที่ จี ดี เอส หน่อย
เออ เออ
ใช่ <laughs> อยากเห็น แล้วก็บอกเขาว่า เอาคันเดียวก็พอไม่เราเอาขอขอป้ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องพาเป็นขบวน
เออไม่ชินเลยพี่อยู่ข้างๆแล้วผมต้องคุยข้างหน้า
เออเป็นเป็นไงบ้างพอได้เห็นแฟนๆทำให้ขนาดนี้
เออแฟนๆเขาทุ่มเทขนาดนี้
ก็มันมันมันเหมือนกับเป็นกำลังใจแหละครับ แล้วเราก็ยิ่งรู้สึกเสียดายเข้าไปใหญ่ที่ช่วงนี้แบบว่าด้วยสถานการณ์ด้วยครับภาพยนตร์สองเรื่องที่กำลังจะฉายอย่างเงี้ย มันก็ถูกถูกเลื่อนอย่างไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้
อย่างเราเองมีของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ
ปีนี้ไม่มีเลยครับพี่ เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ไม่ปกติครับ <laughs> จริงๆเชื่อว่าทุกคนไม่ปกติแหละครับ แต่ก็ด้วยสถานการณ์ด้วยมันเลยทำให้ได้พักมากขึ้น เพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยก็พักเพื่อเตรียมโปรเจกต์ละครใหม่แล้ว
อย่างวาเลนไทน์ก็เหมือนกับพาแฟนมาฉลองวันเกิดด้วยวาเลนไทน์ด้วยเป็นไง
หมายถึงยังไงนะฮะ
ในวันเป็น
เป็นเป็นทั้งวันวันวาเลนได้วยวันเกิดด้วย
วันเกิ เกิดด้วยวาเลนไทน์ด้วย
ก็พิเศษมากเลยฮะออกมาถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านเลย <laughs> วันนั้นพิเศษมาก
พาน้อง
แต่มีเขามาถ่ายรูปให้
อ๋อก็ผมคือไม่งั้นจะให้ผมให้ใครถ่ายอะคือ
เออ
วันนั้นไม่มีใครอยู่อะ
เออ
พี่ๆเขาก็อ่ะหลายๆคนก็ไม่ไม่อยู่กับครอบครัวก็คงอยู่กับคนที่ตัวเองรัก
อ่า
เออเราก็เลยพาคนรักมาถ่ายรูป
เรียกว่าตากล้องจำเป็น <laughs> ไม่ไม่ได้ตั้งใจให้
อ่า
เออ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ใช้กันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วมีไปฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันยังไงไหม
เนี่ยพิเศษสุดแล้วเนี่ย
พาไปถ่ายรูปอ่ะ
ตากล้องกิตติมศักดิ์ อันนี้สุดๆแล้วฮะ
เออ
คือคือผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญในแง่ของตัวเองอะฮะผมผมเป็นคนที่แบบไม่ได้จัดงานวันเกิดไม่ได้เลี้ยงวันเกิดอะไรเลย ก็เลยจริงๆแล้วมันเหมือนวันธรรมดาของผมมากกว่า อาจจะชินด้วยแหละฮะแบบว่า ไม่ไม่เคยจัดมาตั้งแต่เด็กแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวเป็นหลัก
อืม
แล้วเขาให้อะไรเราไหมคะวันเกิดเนื่องในวันเกิดหรือเนื่องในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยฮะมาเป็นตากล้องให้ด้วยของขวัญดีมากเลยใช่
เป็นของขวัญแล้ว
ไม่จริงๆคือมันไม่มีหรอกครับคือหมายถึงว่า ส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ยึดจากวันสำคัญเหล่านี้คือยึดจาก ยึดยึดจากความต้องการมากกว่าคือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากให้ก็จะให้กัน
จริงๆโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อย่างเงี้ยมันมีบ่อยทุกปีไหมหรือปีนี้พิเศษเยอะกว่าเดิม
หรือปีนี้ใหญ่สุด
จริงๆมีทุกปีครับแต่ก็พอผมไม่รู้ว่าเขายึดหลักอะไรกัน ก็จะแค่รู้ว่าอ่ามีมีทุกปีนะแต่ก็แต่ละปีก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเลือกกันยังไงว่าปีนี้จะต้องเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมหมายถึงว่าปีปีนี้คือทั้งทั้งไทยทั้งจีนรวมกันรวม
ใช่ครับใช่คือส่วนใหญ่แล้ว ของไทยเราจะอยู่ตาม ตามทั้งในกรุงเทพกับต่างจังหวัดแต่ต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ได้ไป แล้วก็ของจีนก็จะอยู่ตามห้างอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
อย่างนี้ต่อมีการแบบว่า connect กับแฟนคลับชาวจีนยังไงบ้างคะเพราะจริงๆเราก็คือแบบมีผลงานที่เขายังชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนต้องขาดช่วงไปเนาะเราพยายามจะดูแลแฟนคลับจีนยังไงบ้าง
จริงๆเชื่อว่าเขาเข้าใจเนาะเพราะว่าโควิดนี่เป็นเรื่องที่เราเลือกกันไม่ได้เลยครับพี่ไม่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้แต่ภาวนาแล้วกันว่าอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้ให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปโดยเร็วเพราะว่า อย่างภาพยนตร์ที่ทำกับพี่บาสที่เป็นหว่องกาไวก็ น่าจะฉายในจีนอยู่แล้ว
อะฮะ แล้วแต่ภาพยนตร์จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับที่
นั่นน่ะสิครับ
<chuckles>
อืม
ไปได้รางวัลมา
<laughs> ไม่ทราบเลยฮะ
เป็นไงได้รางวัล
ด้วย
เออได้
มา
เออ
รางวัล
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ซันแดน
เป็นยังไง
ก็ดีใจครับจริงๆคือตอนแรกไม่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าว่าเราจะได้คือตอนแรกอะแค่หนังเรามีโอกาสไปเข้าตรงนั้นมันก็โอ้โหสุดๆแล้วพี่เพราะว่า เรื่องเนี้ยผมพูดจริงๆว่าผมถ่ายแล้วผมเหนื่อยมากเพราะว่ามันมันที่อเมริกาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าหนาวบวกกับ
อ่า
มันยังมีอุปสรรคอีกหลายอย่างที่ ที่บางอย่างเราก็เล่าไม่ได้เนาะคือจะบอกว่าถ่ายเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยครับ
กับกับพี่บาสได้คุยไหมคะว่าพี่บาสเขารู้สึกไงกับหนังที่มันประสบความสำเร็จในแบบเทศกา หนังระดับโลกขนาดนั้น
ก็จริงๆแล้วยกเครดิตให้เขาทั้งหมดเลยฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้เขามากำกับอะผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะไม่ได้ไกลไปไกลขนาดนี้แล้วก็รวมถึง Executive Producer ของเราที่เป็นหว่องกาไวด้วยคือจะบอกว่าพี่หว่องมีส่วนช่วยเยอะมากๆแบบให้ความรู้พวกเราเยอะมาก
มีส่วนไหนที่มีความพิเศษของหว่องกาไวที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นความพิเศษแบบที่สมกับที่เขาแบบเป็นอันดับต้นๆของโลก
เดี๋ยวรอดูในหนังเลยฮะลายเซ็นอย่างชัดเจน
อืมหว่องๆอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ
ใช่
อะฮะ
ต่อพูดถึงนี่หน่อย TikTok แล้วกัน เป็นไงบ้างคะ
ครับ
เต้นแต่ละ แต่ละ แต่ละคลิป
ครับก็เนี่ยฮะทำเล่นๆฮะใช่
สัมมนาคุณแฟนคลับ
ก็เปิดแล้วอ่ะเอาเอาเป็นว่าบอกแล้วกันว่าว่าเปิดแล้วแบบเป็นเป็นทางการเลยครับผมใช่
เป็นไงบ้างคะแต่ละคลิปต้องไป ต้องไปซ้อมเต้นหนักไหมคะ
ไม่ไม่เคยซ้อมเลยครับดูดูแล้วก็สดไปเลยฮะ
เพลงสด เออ
แล้วก็คือผมคิดคอนเทนต์ทางนี้ยังไม่เก่งอ่ะพี่ก็ให้เวลามือใหม่หน่อยนะฮะ
เออแต่หันมาเล่นโซเชียลเยอะขึ้นเหมือนกัน
ใช่ ด้วยคือเราออกไปไหนไม่ได้ครับมันมันยากสำหรับเราเหมือนกันที่มันมันไม่ใช่แค่ทุกคนอึดอัดนะผมก็อึดอัดเวลาเราออกไปไหนไม่ได้แต่เราก็ยังอยากมีแบบ interact กับแฟนคลับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างแฟนๆมาคอมเมนต์เต็มเลยว่าเขินมากเห็นสายตาเราเย้ายวนมาก
ใช่ก็ต้องทำให้สายตาเย้ายวนเป็นพิเศษ
มันทำยากไหมคะเย้ายวนยังไงคะ
<laughs> โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ฮะ
เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างตอน ตอนอัดคลิปมันเป็นยังไงมันเขินไหม
มันเขินไหม
มันอายมากครับพี่ผมอะยังรู้สึกเลยว่าคนที่เขาเล่นกันแบบเซียนๆเนี่ยยกนิ้วให้เลยเก่งมาก
ปรึกปรึกษาใครไหมคะคนที่แบบเป็นกูรูด้านนี้เลย
กูรู้ด้านนี้ประกอบไปด้วยผู้จัดการช่างแต่งหน้าและช่างผมฮะเมื่อสามเมื่อสามองค์ประกอบหลักรวมตัวจะเกิด TikTok ธนภพขึ้นเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวไม่ได้พูดจริงถ่ายคนเดียวไม่ได้แล้วก็คิดเองเนี่ยผมลำบากเพราะว่าผมทำงานเยอะผมไม่ได้แบบมานั่งดูว่าเอ้ยตอนนี้อะไรน่าทำอันไหนน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม อย่างแฟนคลับคอมเมนต์เต็มเลยว่าใจละทวย
แปลว่าอะไรฮะ
พอเห็นแล้วเราจะอ่อนไหวหมดเลย
อ่อนไหว
ครับได้ยินอย่างนี้ผมก็อ่อนไหวเหมือนกันครับดีใจดีดีใจที่มีคนชอบครับ
ต้องลงคลิปเรื่อยๆไหมคะ
จริงๆอ่ะมัน TikTok มันจะไม่ค่อยเหมือนกับแอปอื่นๆที่ที่ผมเล่นฮะคืออันเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นสต็อกเพราะว่ามันใช้องค์ประกอบเยอะในการถ่ายรอบหนึ่งมันก็จะค่อนข้างถ่ายเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยลงให้แฟนๆดูครับ
เรียกว่า
feedback จากแฟนๆก็ดีใช่ไหมคะแบบคนติดตามเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
เอาจริงถ้าพูดแบบตรงๆเลยฮะอันเนี้ยเป็นแอปพลิเคชันแรกที่ห้ามน้อยใจคือผมไม่ได้ดูแลเองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ก็เรียกว่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่
ขออีกนิดหนึ่ง เห็นอัดคลิปว่าให้น้องปีใหม่
อ๋อใช่ครับ
อ่าเรื่องแสดงละครเป็นไงบ้างครับเราเอง
โอ้ยนานแล้ว
อะฮะ
นานมากแล้วฮะเพราะตอนนั้นน้องก็ไปถ่าย
วันทอง
ใช่คือตอนนั้นผมถ่ายหนังด้วยจริงๆจริงๆพี่แอฟบอกบอกมาตั้งบอกล่วงหน้าแล้วแต่ว่าลืม
อะฮะ อะฮะ อะฮะ
วันนั้นก็คืออยู่ในกองหนังแล้วก็ด้นสดเลยว่าแบบถ่ายหน้าโทรมมากอะไรเงี้ย
อะฮะให้กำลังใจน้องยังไงบ้างครับตัวเอง
คือจริงๆอ่ะเชื่อว่าน้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็รู้รู้รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องทำได้
อะฮะ
แต่แบบว่ารู้สึกว่าก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้ให้น้องอะไรเงี้ย
อะฮะ อะฮะ อะฮะรู้สึกปลื้มใจไหม เพราะน้องก็บอกว่า เฮ้ย เป็นกำลังใจที่ดีมาก และตั้งใจมาก เห็นคลิปเราแล้ว
ก็ปลื้มใจครับผมผมได้เห็นคลิปแล้วที่ที่พี่อัพลงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่แบบว่าเฮ้ยอุตส่าห์ลงแบบว่าพูดถึงเราด้วยอะไรเงี้ย
อะฮะ อะฮะเรียกว่าจะติดตามผลงานน้องกันไหมครับ ตัวเราเอง
เฮ้ยติดตามอยู่โอ้ยเล่นซะน่ารักเลยใช่
เออ เออ อะฮะ อา โอเค
อ่ะถามย้อนไปเรื่องหนังเองบอกว่ามีสองเรื่องที่เลื่อนเป็นเรื่องไหนเรื่องนึง
Ghost Lab ของ จี ดี เอช ครับ
อ๋อไม่ใช่จริงๆมันต้องวางเข้าฉายเมื่อไหร่ยังไง
อันเนี้ย
ยังไม่รู้ <chuckles>
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม
ไม่ไม่กำหนดเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ในปีนี้แน่ๆครับปีนี้แน่
แต่คือตอนนี้คือแผนเลื่อนไปหมดแล้ว
ๆใช่แต่คือตอนนี้ผมผมไม่รู้เลยว่าวิธีการฉายหรือว่าช่วงเวลาในการฉายมันมันจะเป็นแบบไหน
แต่อย่างของพี่บาสตอนแรกก็จะฉายตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้ว
ใช่จริงๆต้นปีเนี้ยถ้าถ้าถ้าไม่เกี่ยวกับโควิด One for the Road ต้องเข้าไทยแล้วครับใช่
แต่นี่ก็คือเลื่อนไป
แต่ว่าคิดว่าดีกว่าครับอยากอยากให้ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วก็ทุกคนรู้สึกสะดวกสะดวกใจในการแบบเข้ามาดูหนังกันมากกว่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ